อะไรหนุ่ม
อ๋อลาบสุกครับ
ลาบสุกเปรี้ยว
ครับ
รสจัดไหม
จัดครับ
จัดเลยเหรอ
ครับ
ใส่ขี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรไม่มีใส่ขี้เว้ยเอ็งเอ็งอะไรดี
ข้าวต้มครับ
เอาต้มต้มเดี๋ยวต้องรอหน่อยนะเข้าใจไหมสิบห้าจุดศูนย์นแต่วันนี้พี่มาสายคอมมันมาวันนี้ได้คอมมา อ่าเดี๋ยวแถมเบิ่มเบิ่ม เบิ่ม ใส่ตับหน่อยเฮ้ย พันแทนาหกสิบบาท คั่วสุกก่อน นี่เนื้อผมจะซอยอย่างนี้เลยนะนี่เนื้อนี่จะเอาเอาออกหมดเลยลุ่มๆขาวๆเนี่ยจะได้ไม่เหนียวเข้าใจ คั่วเอาเนาะเปรี้ยวจัดไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนายหนุ่ม อืม สองกีบก่อนแล้วกัน กินฟุ้งกินฟุ้งปรุง ใส่เครื่อง คั่วให้พอประมาณเผ็ดจัดไหม อ้าวไม่จัดนะครึ่งเดียว เปิบ น้ำปลาหน่อย อันนี้เป็นลาบสุกเปรี้ยวนะครับ มารสชาติเริ่มมากลิ่นเริ่มขึ้น อือไอ้หนุ่มรอหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวจัดให้เอาต้มอะไรดี
ต้ม
ต้มรวม
ขีดเดียว
ขีดเดียวฮะเอาจริงดิต้มรวมขีดเดียว สวยแล้วกู เปิดบินเอากูแล้ว สองขีดให้
ขีดก็ได้ครับ
สองขีดเอ้ยมันต้องอย่างนี้มันได้ใจหน่อยวะ เกือบแล้วเกือบแล้ว กี่ขีดหนึ่งไหม สามขีด ไม่เอาแล้วตังค์ไม่พอเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมเดี๋ยวมีแถม อันนี้เอาสุกหน่อย น้องเขา จะได้กินสุกๆหอมๆอร่อยอร่อยรสจัดเปรี้ยว เดี๋ยวต้องผ่าน คิว ซี เช็คกันหน่อยนะเช็คกินกินก่อนไงเออที่ถ้าพี่เป็นไรพี่เป็นก่อนไงพี่ชิมก่อน แล้วชิมคำเล็กชิมคำเล็กไม่เยอะ โอ้ยดูดิ กลิ่นนี่มันจะขึ้นหุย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 เลยนะเฮ้ย นะ อือ เดี๋ยวรออีกนิดนึง เฮ้ยมองอะไรกันเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้น ระแวงช่วงนี้เป็นระแวงไว้โจทย์เยอะ ที่นี่มันบาเซลเว้ย
นี่บราซิล
แม่งไม่เถื่อนจริงอยู่ยากว่ะ
บราซิลนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นค่อยๆคุยกัน
บราซิลนี่ไง
เฮ้ยใจเย็นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเฮ้ยเหี้ยโดนปล้นต้มแล้วเว้ยเฮ้ยกู ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน อ่าใส่ลงไป นี่เรียบร้อยหกสิบบาทเฮ้ย ไม่น้อยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวไปเอาน้องมาด้วย
ปึ๊บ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  อ่าหกสิบบาทครับ อันนี้เป็นแบบคั่วนะแต่ถ้าตอนขึ้นร้านแล้วจะไม่ทำคั่วเลยจะทำแต่สุกไอ้ดิบอย่างเดียวต้องไปคั่วเอง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบหกสิบบาท รับหนึ่งแสนบาท ได้ทอนสี่ล้าน บวกเลขถูกปะ โอเค ขอบคุณครับ ทานให้อร่อยนะ